จอร์จ จอร์จเอ้ย เสียใจด้วยนะ ฮิวไม่อนุญาต ฮิวไม่อนุญาตให้เล่นกับจอร์จแล้ว
Talking to me?
Yeah.
What?
Look who at the door.
I know, George. I saw walk through the garden.
สวัสดีวันพุธที่ 12 มกราคมนะคะ โอไปสัมภาษณ์งานเสร็จแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 11โมง13 นาที <laughs> เขาบอกว่าเริ่มงานได้เลยไหม มาเลยมาทำเลย เธอจะเอา3 ชั่วโมงก็ได้นะ อะไรประมาณเนี้ย ถ้าเธอไม่อยากทำ4 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงก็ได้นะ อะไรอย่างเงี้ย โอ้เขาแบบว่าอยากได้พนักงานอย่างไวมาก แล้วโอถามว่า พาทัวร์พาดูได้ไหมว่าต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยเขาบอกว่าพาดูไม่ได้ เพราะว่าโอยังไม่ได้เช็คประวัติอาชญากรรมค่ะ DBS เช็คแล้วก็ที่นี่มันเป็นโรงเรียนมันมีเด็กเยอะอะไรประมาณเนี้ย โอก็ถามเขาว่าทำความสะอาดอะไรบ้าง เขาก็แบบ คือเขาพูดแบบว่า general cleaning อ่ะ คือง่ายๆง่ายๆอ่ะ คือปัดกวาดเช็ดถูเช็ดโต๊ะเช็ดอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ คือตอนนี้เขาพูดแบบนี้เนาะ จ้างไปจ้างมาอีกแป๊บหนึ่งทำ big cleaning นะทำนู่นทำนี่งานงอกมาเรื่อยๆ โอ้กลัวเป็นแบบนี้ไง เดี๋ยวต้องกลับไปปรึกษาฮิวก่อนคุยก่อน แต่ว่าที่โอดูสภาพแวดล้อมโรงเรียนดูโอเคนะ คือโอรับรู้ได้เลยว่าคนที่นี่เขาแบบว่าเขาดูแลเด็กๆดีมากเลยเพื่อนๆ อนาคตของชาติที่เนี่ย ทั้งที่และอันเนี้ยเป็นเด็กพิเศษนะเพื่อนๆ เด็กพิเศษคือทั้งทางสมองและทางร่างกายอ่ะ คือเขาดูแลอย่างดีเลยอ่ะ พ่อแม่ที่มีเด็กแบบเนี้ยก็ใช้จ่ายใช้เงินเยอะนะ โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนของรัฐบาลนะเพื่อนๆ รัฐบาลก็ต้องช่วยครอบครัวที่มีลูกพิการหรือว่ามีลูกที่เป็นเด็กพิเศษอ่ะ รัฐบาลช่วย แล้วก็โอมาอยู่นี่นะ โอยอมรับตรงๆเลยว่าโอเห็นเด็กพิเศษอ่ะ เยอะมากเลยที่มีความต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษอ่ะ เยอะ จนโอบอกฮิวว่าป้าทำไมคนอังกฤษคือเป็นอย่างนี้เยอะจังอะไรเงี้ยฮิวบอกว่าที่ไหนๆก็เยอะนั่นแหละ ประเทศไทยก็เยอะเพียงแต่ว่าประเทศไทยอ่ะ ไม่เอาลูกออกมาโชว์ไง เก็บไว้ที่บ้านไม่พาออกมาข้างนอก ไม่เหมือนที่นี่เขาพาลูกออกไปทุกที่เลย ไปโรงเรียน ไปเดินไปทำกิจกรรมแทบทุกที่เลย คืออยากให้ลูกมีชีวิตเหมือนคนปกติอะไม่เอาลูกเก็บไว้ แล้วก็ซ่อนไว้อะไรประมาณเนี้ยโอก็เลยมาคิดเออบางทีอาจจะจริงเนาะบางทีประเทศไทยเราอาจจะมีเยอะเหมือนกัน แต่ว่าเขาไม่เอาลูกเขาออกมาข้างนอกอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ได้มีรัฐบาลช่วยสนับสนุนด้วยอ่ะโอดูแล้วแบบเห็นความแตกต่างตรงนี้เราก็สงสารเด็กอ่ะเนาะอยู่ที่นี่โอดูในเว็บไซต์เนาะเด็กพิเศษอ่ะโอดูในเว็บไซต์ดูในรูปดูอะไรเงี้ย คือทำไมมันเหมือนเด็กปกติเลย คือทำนู่นทำนี่ได้เหมือนปกติเลยอ่ะเพื่อนๆ โอ้จนแบบ สภาพแวดล้อมโอดูแล้วมันน่าทำอ่ะมันน่าจะโอเคอ่ะงาน เพียงแต่ว่า งาน มันเป็นอะไรที่โอคิดว่าถ้าโออยู่เมืองไทยนี่โอคงแบบสุดยอดเลยคงชอบมาก คือทำงานไม่เยอะวันละแค่4 ชั่วโมงอะไรเงี้ย แล้วแถมได้หยุดเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์วันหยุดอะไรของโรงเรียนวันหยุดอะไรยาวๆ ก็ได้หยุดกับเขาอะไรเงี้ย แล้วก็ได้จ่ายเงินเดือน เป็นงานที่แบบ ideal มากเลย แต่พอมาอยู่อังกฤษเหมือนมันถูก spoil แล้วเพื่อน มันก็เลยเริ่มแบบว่าทำดีไหมนะทำดีไหมนะ ทั้งที่จริง ๆ มันเป็นงานที่ ideal มากเลยนะ คือ มันก็ได้ค่าแรงพอที่จะแบบจุนเจือครอบครัว แล้วก็งานก็ไม่เครียด ไม่ต้องใช้สมองอะไรเยอะ ทำงานเสร็จก็เสร็จเหมือนเป็นการแบบได้ทำสมาธิไปอีกอย่างหนึ่งคือ การทำงานก็เหมือนการปฏิบัติธรรมอะเพื่อนๆ มันคือมันได้ลงมือทำใช้ อะไรอยู่กับร่างกายแล้วมันก็เกิดสมาธิอะเนาะโอก็คิด บางทีโอก็คิดไม่เหมือนกับฮิวอะโอว่างานนี้โอน่าจะลองนะอะไรประมาณเนี้ย แต่เดี๋ยวต้องกลับไปบ้านคุยกับฮิวก่อนว่าฮิวอะไรยังไงอะไรเงี้ย ทุกวันนี้ฮิวแบก ภาระดูแลผู้หญิง <laughs> 3 คนแล้วไงเพื่อนๆโอก็เลยแบบว่า ไม่อยากให้ฮิวแบก แล้วอีกอย่างหนึ่งโออยากใช้จ่ายอะไรโอก็จะได้ซื้ออะไรเงี้ยเพื่อนๆ อยากกินอาหารไทยก็ได้กิน แต่เมื่อคืนนี้โอก็พูดกับฮิวนะ ถ้าทำงานก็ดีไง ฉันจะได้แบบอยากซื้อครีม อยากซื้อเสื้อผ้า อยากซื้ออาหารไทยยังไง ฉันก็ได้ซื้อ ฉันก็แบบได้ spend อะไรเงี้ย แล้วฉันไม่ให้เธอใช้เงินตรงไหน <laughs> สามีบอกว่า โอ้ก็เลยโอ้เดี๋ยวคืนนี้ต้องคุยกันก่อนนะเพื่อนๆ แต่งานเขาแบบ เขา desperate มากเลยอยากได้คนทำงานน่ะ คือบริษัทนี้เขาเพิ่งได้ take over งานในโรงเรียนนี้เป็นที่แรกในแถวเฮกแฮมเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เขาก็เลยแบบประมาณว่าอยากให้คนเต็มกรอบไวๆ แล้วก็ได้เริ่มลงมือทำแล้วก็ได้โชว์ performance อะไรประมาณนี้โอคิดว่านะ เขาก็เลยรีบอ่ะ แล้วพอโอไปถึงนะ ก็มีผู้หญิงที่สัมภาษณ์ก่อนหน้าโออยู่แล้วอ่ะ เป็นผู้หญิงที่มีอายุแล้วอ่ะ โอกับฮิวก็คุยกันอยู่นะว่างานนี้มันไม่ค่อยเหมาะกับคนที่เป็นคนที่มีลูกมีเต้ามีครอบครัวอย่างเงี้ย เพราะว่า ช่วงเวลาที่ทำงานน่ะทำบ่าย 3 โมงถึงทุ่มหนึ่งอ่ะเป็นเวลา prime time มากเลยสำหรับครอบครัวนะเพื่อนๆ คือไปรับลูกกลับมาพาลูกอาบน้ำแต่งตัวทำการบ้าน ดูทีวีกับลูกนิดนึงเล่นด้วยกัน แล้วก็เอาลูกเข้านอนเป็นช่วงที่แบบคนมีลูกนี่คือไม่ต้องพูดถึงเลยคือ เขาคงสละเวลาตรงนี้มาทำไม่ได้แน่นอน ก็คือคนที่อายุน้อยอ่ะ ไม่ได้แน่นอนฮิวบอกว่าเธอจะต้องมีเพื่อนร่วมงานเป็นคนแก่แน่เลยที่แบบว่าลูกๆโตไปหมดแล้ว แล้วก็ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์และออกกำลังกายอะไรเงี้ยก็คือมาทำงานทำความสะอาดอะไรประมาณเนี้ย โอก็มันก็เป็นอย่างที่ฮิวว่า เพราะว่ามีคนที่สัมภาษณ์ก่อนหน้าโออ่ะก็แก่แล้วอ่ะโอว่าน่าจะ50-60แล้วอ่ะเอออยู่ที่นี่คนถ้าอยู่ยังมีความฟิตทางร่างกายนะ อายุเท่าไหร่เขาก็รับนะเพื่อนๆ มันมีผู้หญิงคนนึงอ่ะอยู่ในกลุ่มสะใภ้ UK อ่ะเขาอายุ 33 แต่แฟนเขาอายุ 83 เพื่อนๆ เขาพากันย้ายกลับมาอยู่อังกฤษ เพราะว่ามีลูก2คนเนาะ แล้วก็ที่ประเทศไทยอะไรทุกอย่างมันเริ่มแพงแล้ว มีอยู่ที่นี่ลูกยังได้เรียนฟรีไง สามีก็หางานทำได้คิดดูว่า80กว่าแล้วอ่ะยังหางานทำได้เลยอ่ะ ผู้หญิงไทยคนนั้นก็ย้ายตามมาอะไรเงี้ยเขาก็คือมีปัญหาเยอะมากเลยนะเพื่อนๆ มาเช่าบ้านเจ้าของที่เช่าบ้านก็ไม่ให้เช่าด้วยนี่ก็ต้องระเห็จไปอยู่คาราแวน เสร็จแล้วปุ๊บก็ต้องไปยื่นเรื่องขอบ้านของรัฐบาลนะคะบ้านสำหรับคนที่รายได้น้อย รัฐบาลเขาก็จะช่วยตรงนี้ไง คือแบบว่าเขาเรียกว่ายากลำบากในการแบบว่ามาเริ่มต้นชีวิตที่นี่มาก แต่เขายังมีความคิดบวกอะเพื่อนๆ เล่าเรื่องนี้ให้ฟังโดยที่แบบยังมีอารมณ์คิดบวก แล้วก็สู้อะโอ้ก็ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจเขาอยู่ ก็พอดูแล้วก็มาดูชีวิตตัวเอง คือ ชีวิตตัวเองไม่ได้ลำบากเลยอะคนอื่นที่ลำบากกว่าเราเยอะเลย แต่เขายังคิดบวกยังแบบสู้ นิวก็เลยแบบ ต้องคิดบวก <laughs> ต้องแบบ สู้อ่ะ เออ <laughs> นี่แหละมาอยู่เมืองนอกของจริงแล้วนะโอ้เพื่อนๆโอ้ confirm เลยว่า เป็นมาดามเมียฝรั่งอยู่เมืองไทยอ่ะสบายโคตรโคตร แต่พอเป็นมาดามอยู่เมืองอังกฤษแล้วเนี่ยโอ้ยมาคือ ไม่สบายอย่างที่คิดเลยอ่ะคือลำบากจะใช้เงินอะไรก็ต้องคิดคิดดูดีว่า ประหยัดน้ำประหยัดไฟช่วยกันสุดๆนะเพื่อนๆ อุณหภูมิฮีเตอร์เนาะตอนมาอยู่แรกๆปรับขึ้น 23 องศา พอแก๊สเริ่มแพงตอนนี้ปรับเหลือ 21 องศาใส่เสื้อผ้าหนาๆเอาแล้วแถมเสื้อผ้าที่ใส่นะก็ใส่ซ้ำแล้วซ้ำอีกหลายๆวัน เพราะว่าถ้าเกิดใส่แล้วเปลี่ยนแล้วซักเหมือนอยู่เมืองไทยอ่ะเปลี่ยนผ้าใหม่ทุกวันน่ะมาอยู่ที่เนี่ยตายตายตายพอดี คือ ใส่เสื้อผ้าซ้ำๆกันหลายวันแล้วค่อยซักน้ำนะเพื่อนๆจากเคยอาบวันละ2รอบเช้าเย็นเนาะเดี๋ยวนี้ก็มาอาบวันละรอบแค่ตอนเย็นตอนเดียวคิดดูดิ คือแบบว่าชีวิตมันต้องปรับอ่ะเพราะว่าเราไม่ได้เขาเรียกว่าไงอ่ะ money not grow from tree อ่ะคือต้นไม้มันไม่ได้ออก ผลมาเป็นธนบัตรให้เราอ่ะดังนั้นเราต้องแบบ คิดเยอะๆในการ ใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่เนาะนี่แหละ ถ้าเพื่อนๆดู vlog โอจะเห็นเลยว่าโอกับฮิวใส่เสื้อผ้ากันซ้ำๆเหมือนไม่ค่อยซัก จริง ใส่เสื้อผ้าซ้ำๆเพราะว่าถ้าซักปุ๊บมันก็เปลืองแก๊สค่ะเพื่อนๆในการ เปลืองน้ำมันในการทำให้น้ำมันร้อนที่เนี่ยต้องทำให้น้ำร้อนถึงจะทำอะไรได้จริงๆนะเพื่อนๆทั้งล้างถ้วยล้างจานทั้งซักผ้า ใช้น้ำเย็นเย็นเจี๊ยบมือเราก็ไม่ไหวไงเวลาล้างจานอย่างเงี้ยซักผ้าอย่างเงี้ยน้ำเย็นเจี๊ยบมันก็ไม่ได้ฆ่าเชื้อโรคฆ่าแบคทีเรียอะไรเงี้ย นี่แหละมาอยู่เมืองนอกแล้วโอ้ย confirm เลยนะมาเป็นมาดามเมียฝรั่งอยู่เมืองนอกเนี่ยคือ ต้องสู้เพราะทุกอย่างมันกลับขั้วกลับคนละด้านกับอยู่เมืองไทย คนละด้านเลยคนละโลกเลยถ้าไม่โชคดีได้ผัวรวยนะคือแบบ ผัวรวยอะ <laughs> ถ้าไม่โชคดีได้ผัวรวยอะก็คือแบบ ชีวิตที่นี่ลำบากและต้องปรับตัวเยอะๆโดยเฉพาะเข็มขัดนี่เอามารัดขึ้นถึงนี่เลย ถึงบ้านแล้วนะคะนี่เป็นอาหารเช้าค่ะแวะไปซื้อที่ Aldi อันนี้เขาเรียกว่า crumpet นะคะมันเป็น คล้ายๆแพนเค้กอะ เป็นอะไรที่อังกฤษอังกฤษมากเลยค่ะ crumpet ทานกับเนยแล้วก็เดี๋ยวทาแยมนะคะ แล้วก็ไป Aldi ซื้ออันนี้มาด้วยโอเห็นซูชิก็เลยซื้อซูชิ ทานกับผักดองก็น้ำจิ้มซูชิเนี่ยค่ะ เนี่ยอาหารเช้าโหค่ะคนเดียวเงียบๆเพราะว่าฮิวไปปั่นจักรยานกับเพื่อนแล้วก็ไปแวะทานอาหารเช้าและเที่ยงเลยทีเดียว ดินเนอร์วันนี้จะดู sad sad นิดนึงนะมันเป็นอาหารเหลือ เสียดายเอาเลยกิน ส่วนของฮิวเป็น red curry น้ำจะแห้งนิดนึงแล้วก็ดื่มไวน์ Celebrate I got a job ใช่ไหม
You've got an offer.
Yeah, I got an offer.
Congratulations, darling.
So how many days we will spend the time to think about it that I gonna take it or not?
Don't know. I think we should not decide today, that's for sure. See how you feel when you wake up tomorrow. Fancy foil, look. Very gay.
สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 14 มกราคมค่ะ นั่นฮิวกำลังทำอาหารเช้าของตัวเอง ส่วนอาหารเช้าโอเสร็จแล้วนี่ โอขี้เกียจเอาหมูออกจากตู้เย็น ขี้เกียจ defrost ในไมโครเวฟเนาะประหยัดไฟก็เลยกินเท่าที่มันมีในตู้เย็นมันอันนี้ก็คือ Parma ham แล้วก็ผัดกับผัด เส้นไข่ผัดกับ ถั่วงอกค่ะ ผัดใส่ไข่
I'm your man. I'll make you some Parma ham.
หิวอารมณ์ดี เดี๋ยวนี้โอทำระบบให้ทำอาหารเช้ามันง่าย ฮิวก็ทำเองได้สบาย เพราะเขาก็ทอดไส้กรอกกับ black pudding ใน air fryer แล้วก็ทำไข่เจียวที่เตา เขาก็เลยทำเองได้แป๊บเดียว เดี๋ยวอนาคตเขาก็ต้องเรียนรู้ทำอาหารเย็นกินเองบอกว่าฮิวก็ต้องทำสเต็กแหละมันง่ายสุด เอาสเต็กใส่เข้าไปใน air fryer แค่นั้นแหละจบง่าย ล้างถ้วยล้างจานเสร็จก็ไปทำความสะอาดเตาต่อ Thank you ฮิว
Today's Friday, I gotta spray and I gotta say, I'm not gay. And you can discover it later. Leave it for a couple of minutes, then you clean it off with this first, not that cloth, with this first, and you do a final shine with that.
Wow, you've been see the cleaning TikTok, did you?
No, I am my own TikTok. I don't need anybody else's TikTok. I can do it myself.
Hugh,
Yes.
you remember back in the time that when I was working for Central, you have to clean the house, you have to be my แม่บ้าน
Yes, it was horrible. This house is much easier to clean. Our condo was very difficult. But I'm very good. I'm good with toilets, you know.
You good with cleaning toilet, really?
I don't mind. I just stick my hand down. I don't care about gloves and things. I just stick my hand right down the toilet. I don't care.
Dirty.
No, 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 afterwards.
Yeah.
It's true. That's.
ดินเนอร์วันนี้นะคะ เป็นเบอร์เกอร์ pulled pork ค่ะ หมู เรียกว่าไง ดึงเป็นเส้นๆ ส่วนของฮิวก็กินแบบนี้ค่ะ ไร้แป้ง นี่นะคะ ดินเนอร์ สวัสดีวันเสาร์ที่ 15 มกราคมค่ะ
Morning.
<laughs> วันนี้อากาศเย็น 0 องศา เรากำลังจะไปดูตลาด vintage market ในเมืองนะคะ มันมีวันนี้
He's going to try and sell me, but I don't think anyone will buy.
I think you will be not well, I will not get a good price out of it for this market, baby.
Thank you, darling.
<laughs> ต้องไปขายตลาดอื่น ที่บอกว่าเอาฉันไปขายใช่ไหมตลาด vintage market เดี๋ยวเรากำลังจะไปกดเงินก่อน เพราะว่าแน่นอนเลยว่าต้องใช้เงินสด อาจจะเสียค่าเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวถ้าถ่ายบรรยากาศมาให้ดูได้ เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูนะคะ เป็นยังไงตลาด vintage market เนาะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีจริงหรือเปล่า เพราะว่าเห็นป้ายติดประกาศไว้ตั้งนานแล้วว่าจะตั้งแต่แบบก่อนปีใหม่อะว่ามันจะมีตลาดวินเทจวันที่ 15 มกราอะไรเงี้ย เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ นี่เราเดินผ่านร้านที่ขายของมาแล้วบาง ส่วน
Is this where you're going to sell me? Or do I have to go into one of these so you can sell me?
นี่มันเป็นที่ที่เขาประมูลราคาสัตว์เลี้ยงพวกวัวอะไรอย่างเงี้ย ร้านค้าจะอยู่ข้างใน เดินไปก็ได้กลิ่นขี้วัวไปค่ะเพื่อน นี่นะคะคือที่ได้มาจากร้าน จากตลาดวินเทจช็อปเนาะ ก็จะเป็นช้อนส้อมกับช้อนซุป ส่วนฮิวก็ค้อนค่ะ กับตัวนี้ประแจอันเล็ก นี่แหละ อันนี้ 3 อันเขาลดให้เหลือ 15 ปอนด์ เดี๋ยวจะทำความสะอาดก่อนให้มันดูใหม่นิ่งเลย ขัดช้อน มันเป็นงานโอ้ว่ามันเป็นงานเงินเคลือบไม่ใช่งานเงินจริงอะค่ะเนี่ยรอบๆเนี่ย มันจะเป็นคราบดำๆ อันที่ขัดแล้วจะเป็นแบบนี้มันจะไม่ดำ จะแชร์ให้ดูเนี่ย มันเป็นขอบคราบดำๆหน้าและหลังเลย แต่อันนี้ขัดแล้วทั้งหน้าและหลังมันก็เลย ดูดีขึ้น อาหารเช้าและเที่ยงของโอวันนี้ตอนบ่าย 2 โมง เป็นหมูสามชั้น ย่างเกลือ มีเห็ดแล้วก็อันนี้เป็น เนื้อเป็นหนังหมูจาก pulled pork เนาะ แล้วก็กินกับน้ำจิ้มส่วนเฮียวก็อาหารเช้าเหมือนเดิม
Guess what I'm having today? Something new for a change. Not really.
ใช่
Come on. George.
สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 16 มกราคมค่ะ อันนี้อาหารเช้าและเที่ยงของโอนะคะ เป็นหมู อบกับ กิมจิ ได้ยินเสียงเตาอบลมร้อนนินจา background นิดนึงนะ วันนี้โอทานอาหารเช้าตอน บ่ายโมงจะครึ่งแล้วค่ะ ก็ ช่วงนี้ก็ หิวก็จะทำอาหารเช้าเองทำอาหารเย็นเอง นอกจากเสาร์อาทิตย์โอจึงจะทำให้กินนี่ อาหารเช้าค่ะแซ่บๆค่ะเพื่อนๆ สวัสดีวันจันทร์ที่ 17 มกราคมค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 8:49 แล้ว โอทำงาน ร้าน Charity Shop วันนี้วัน สุดท้ายโอยังไม่ได้บอกเขานะ แล้วเขาก็ยังไม่รู้ด้วยว่าโอกำลังจะทำงาน ปกติโอจะได้ตารางช่วยงาน Charity Shop ทุกวันจันทร์ค่ะ แต่ก็อาจจะแบบมีบางวันที่เขาขอให้ไปช่วยวันศุกร์อะไรเงี้ย แล้วเขาจะชอบให้โอทำช่วงเช้าตอนร้านเปิดก็คือ9โมงเช้าถึงบ่ายโมง
Can't see through.
โอ้โหพระอาทิตย์ส่องตามากเลย โอไปทำงานที่ร้าน Charity Shop เสร็จแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง 28ละ มาถึงก็ต้องทำอาหารกินเลย เพราะว่าไปทำงานแบบไม่ได้กินอาหารอะไรเลย <laughs> หิว กินอาหารเช้าและเที่ยงตอนเดียวเลยเวลาบ่ายโมงครึ่งกำลังทำกว่าจะได้กินอาจจะบ่ายสองนู่นแหละ <laughs> นี่โอช้อปปิ้ง farewell shopping from off firm
Oh, we need this. We did need.
ใช่ In case we run the luncheon for someone, then we have a need a very beautiful picture to make a lemonade.
Bye.
<laughs>
We've been here 2 years. We've never made lunch for anybody, and we've never made lemonade.
It might happen. We don't know in the future. Gentle with it, okay?
Where are you going to put it? Where are you going to put it?
ดูทำหน้า
You fill up the house with stuff.
สวยดี
Nice wise, it's a crappy jug.
โอ้ย สวยจะตาย เสร็จแล้วนี่นะคะ หน้าตาอาหารของโอ ช่วงนี้โอพยายามกิน low carb ส่วนฮิว <laughs> หมดแล้ว โอทำอาหารกว่าจะเสร็จมันช้า ตรึง อิ่ม แป้แน่อย่างเงี้ยอิ่มนานค่ะ กินแบบนี้อิ่มนานนาน อันนี้ดินเนอร์วันจันทร์ที่ 17 มกรานะคะ เป็นเบอร์เกอร์หมูโปะด้วย pulled pork นะคะ มีเพื่อนถามว่าฮิวยังกิน low carb อยู่ไหมฮิวกินค่ะ กินตลอด แต่โออะ on on off off อันนี้ของโอเหมือนกันกับฮิวเพียงแต่โอใช้แป้งเบอร์เกอร์ ส่วนฮิวไม่ใช้แป้งเนี่ยค่ะ เหม็นไหม้เลยในบ้านทำเอาแบบควันควันเต็มบ้านเลย <laughs> สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 20 มกราคม อาหารเช้าดูน่าเศร้ามากเลย <laughs> เป็นสเต็กที่เหลือจากเมื่อวาน ไข่ต้มแล้วก็แจ่วบอง ส่วนฮิว
That looks really boring.
Yeah, it is boring breakfast. Just run out of thing what I wanna eat. Also lazy. <laughs> ประเด็นใหญ่ก็คือขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจทำ ก็เลยกินอะไรง่ายๆค่ะ อันนี้ดินเนอร์วันพฤหัสที่ 20 นะคะ ของฮิวเป็นผัดผักรวมหมูใส่ขิง ส่วนของโอเป็น ซุกี้ยากี้หมูค่ะ โปะด้วยหมูย่าง สวัสดีวันเสาร์ที่ 22 มกราคมค่ะ ตอนนี้เราสองคนมาที่เมือง Morpeth Morpeth โออยากมากินอาหารไทยค่ะที่นี่ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูบรรยากาศในเมืองนะ เมืองที่นี่เมืองใหญ่ ใหญ่มาก Morpeth ฮิวบอกว่าเล็กกว่าลอนดอนละกันฮิวบอก นี่คือถนน high street ของเขานะ เป็นถนนเส้น main หลักที่มีร้านรวงต่างๆ แล้วก็อันนี้เป็น abbey เดี๋ยวจอกว้างให้ก่อน นี่คือโบสถ์ จอกว้างเพิ่มแสงให้นะ แล้วก็ตึงแยกถนนนี้มาก็เป็นเมือง Morpeth แล้วค่ะ วันนี้อากาศหนาวค่ะ โอใส่ชุดแบบ เป็นผ้าห่มเลยเพื่อนๆ <laughs> ยาว ยาวจนถึงครึ่งหน้าแข้งเลย อันนี้เป็นร้าน Charity Shop British Heart Foundation มี Oxfam ด้วยที่นี่เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน นี่ เสื้อผ้าผู้หญิง ก็มีเหมือนกันหมดแล้วเพื่อนๆเนี่ย เวลาเขามาบริจาคนะ ก็แขวนโชว์เลย เหมือนกัน รองเท้าเบอร์ที่ขายดีก็เบอร์ 38เนี่ยเบอร์ขายไม่ได้ก็จะเป็นเบอร์ประมาณ 40 สวยนะเนี่ยอันเนี้ย ที่นี่เขาหนังสือกับเสื้อผ้าเขารวมกันเลย แต่ที่โอทำมันจะแยก ตรงนี้เป็น houseware เนาะ เวลาโอเป็นแคชเชียร์เช็คบิลตรงนี้จะเรียกว่าเป็น brick and brack คือของแบบสัพเพเหระจิปาถะ จุกจุกจิกจิก นี่โอชอบดูมากเลยอะไร bling bling แบบนี้ เช็คราคา อยู่ที่นี่จะมีห้างสรรพสินค้าด้วยนะคะ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ ตอนนี้อยู่ในร้านเสื้อผ้าของ M&S Marks and Spencer ที่อังกฤษเขาออกกฎแล้วนะคะเพื่อนๆว่าไม่ต้องใส่หน้ากากก็ได้ ดูผ้าพันคอนี้สวยๆ ไม่ต้องใส่หน้ากากก็ได้แต่คนส่วนมากก็ยังแบบว่าเพื่อความปลอดภัยและระมัดระวังตัว ก็ยังใส่แล้วก็ในห้างแบบนี้ก็ยังบังคับให้ใส่หน้ากากนะคะ ขณะเดียวกันเราก็เดินมาเรื่อยๆเราก็มาเจอร้านนี้ดูสโคนน่ากินมากเลย อันนี้อยู่ภายในห้าง shopping mall ใน Morpeth เล็กๆมากเลย คือเป็นประตูเข้ามาก็เป็น
Shopping mall, it's a shop.
แผนกน้ำหอม เครื่องสำอางน้อยๆ แล้วก็มีรองเท้าข้างหน้า ของแต่งบ้านเล็กๆ ตรงนี้เป็นแผนกเครื่องครัว <laughs> เหมือนห้างเซ็นทรัลชั้น 5 นี่ว่าจะมากินอาหารไทยที่ร้านนี้นะ นี่คือหน้าตาเมนูนะคะ ตึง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 โอ้โห แพงเหมือนนะเนี่ย
นี่คือเมนูที่เราสองคนทานนะ starter เป็นต้มข่าไก่กับปอเปี๊ยะ ส่วน main ฮิวก็กินพะแนง ส่วนโอก็กินกะเพราไก่ไข่ดาว พุ่งตรงเลยว่าทำเองอร่อยกว่าอีกอะ
เมนูอาหารเย็นวันนี้นะคะ เป็นเมนูล้างตู้เย็น <laughs> ผักในตู้เย็นเคลียร์ให้หมด ผัดใส่กับหมูค่ะ Enjoy หิว
I will enjoy this more than I enjoyed my lunch, darling.
ฮ่าทำอะไร
Hello.
ทำอะไร
I'm cutting bits of plastic. My robot. <laughs> They're cutting bits of plastic to go in here.
เนี่ย robot หิว
That's what I'm doing. What you thought I was doing.
สวัสดีวันอาทิตย์ วันนี้โอ ไปห้างมอริสันมา โอก็เลยอยากกิน KFC แล้วก็มีสปริงโรล นิวบอกว่า Pile of crap
And with a Coke to finish it off.
แล้วก็มีโค้กซีโร่
And I'm having apple cider vinegar, salt and water. Some lovely breakfast cooked by my wife.
คนหนึ่งพยายามจะชีวิตยืนยาว ส่วนคนหนึ่งพยายามจะชีวิตสั้น <laughs> โอ้ยเนาะ นานๆกินที ขี้เกียจทำอาหารด้วยค่ะวันนี้ ก็เลยกินอาหารฟาสต์ฟู้ดแดกด่วน นี่อาหารเย็นวันอาทิตย์ที่ 23 มกราของโอนะคะ ปันเป็นซาซิมิ กินกับข้าวผัดนิดนึง ส่วนของฮิวก็เป็นข้าวผัด ข้าวผัดใช้ cauliflower
ข้าวผัดใหญ่
ข้าวผัดหมู
ฮิวกำลังมองดูหาถังขยะตัวเอง <laughs> ไม่ทันเพื่อนบ้านเก็บให้อีกแล้ว
The bins have disappeared. Where are the bins gone? Someone put them back.
Yes, look like it.
Who did that? <laughs> I was going to do it. I thought that would be a good deed for me. Where's that bin gone?
อาหารเช้าและเที่ยงตอนกำลังจะบ่ายโมง วันจันทร์ที่ 24 นี่ของโอส่วนนั้นของฮิว
I'm waiting for the video to finish.
ใช่ Camera eat first อันนี้ดินเนอร์ของฮิวนะ วันจันทร์ที่ 24 เดี๋ยวฮิวจะมาย่างเอง ส่วนอันนี้เป็นดินเนอร์โอค่ะ เป็นส้มตำหัวโคโรบี้กับปลาแซลมอน